ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาแกะ หนังกันนะครับ เป็นหนังที่สั่งไปจาก ทางร้านนะครับ ตัวนี้เป็นหนังที่ทำรองเท้า ที่เราทำรองเท้าตลอดนะครับ เป็นหนังชามัวครับ อันนี้ก็เพิ่งสั่งของไว้นะครับเพิ่งของเพิ่งมาครับ พอดีก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ครับ ก็แกะออกมาแล้วก็จะเป็น หนังชามัวนะครับ หนังชามัวแบบหนานะครับ แบบหนานี่ได้มาสองตัวนะครับผม แล้วก็แบบบางนะครับ แบบบางนี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับตัวนี้ ก็ที่ร้านจะใช้ตลอดนะครับตัวนี้ สองตัวนี้ตัวบางกับตัวหนานะครับ ตัวบางนี่ก็ประมาณ สิบแปดฟุต สิบแปดฟุตห้านะครับผม ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่อยู่ที่ฟุตละสี่สิบสามบาทนะครับ ก็ตกเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นหนังชามัวตัวหนานะครับ ตัวหนานี่ตก ฟุตละ ห้าสิบสามบาทนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทครับสองตัวนี้ ครับ ก็คือหนังตัวนี้ก็คือสั่งที่ คลองเตยนะครับ สั่งที่ร้านที่คลองเตยนะครับ เดี๋ยววันไหนถ้าว่างๆก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป รีวิวให้ถึงที่ร้านเลยนะครับ เอ่อแล้วก็ ที่คลองเตยก็จะมีพวกหนังกิโลด้วยนะครับ หนังกิโลที่ผมใช้ทำรองเท้านะครับที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีหนังกิโลแล้วก็มี ร้านหนังชามัวหนังเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะขายเป็นฟุตนะครับ แต่ว่าหนังกิโลเขาจะขายเป็นช่างกิโลนะครับเป็นพวกหนัง พวกหนังต่างๆนะครับหนังสีหนังคะสีหนัง พวกหนังเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าร้านนี้ก็คือผมสั่งตลอดก็คือจะเป็น ชามัวครับชามัวอย่างเดียวครับ ครับผม ก็ หนังตัวใหญ่นะครับ เนี่ยตัวเล็กเนี่ยตัวบางเนี่ย เนี่ย ดูขนาดของหนังนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะทำรองเท้าได้ ทำรองเท้าได้หลายคู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นชามัวนี่สองตัวนี่ก็ใหญ่มากมากนะครับ ใหญ่มากครับ ที่ร้านก็ใช้แต่สีน้ำตาลนะครับส่วนใหญ่จะสีน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆผมก็จะพาเพื่อนๆไปรีวิว ที่ร้านหนังได้เลยนะครับเดี๋ยวร้านหนังเดี๋ยว ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ